สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ โรคเริมเป็นหนึ่งในโรคของการติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันนั้นมีผู้คนกว่าหลายล้านคนกำลังติดเชื้อเริมบริเวณอวัยวะเพศอยู่ แต่สถานการณ์ที่กำลังเพิ่มมากขึ้น จนทำให้องค์การอนามัยโลกนั้น ได้ออกมาพยายามเพิ่มความตระหนัก ให้เรานั้นมีความรู้เกี่ยวกับของโรคเริมมากขึ้น และส่งเสริมในเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อในโรคของเพศสัมพันธ์อีกด้วย และในวันนี้นะครับในช่วงคุยกับหมอ เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ชานนท์เนื่องตัน อาจารย์จากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ที่จะมาพูดคุยและให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคเริมบริเวณอวัยวะเพศ ว่าจะมีอาการอย่างไร เหมือนหรือแตกต่างกับโรคเริมบริเวณที่ปากหรือเปล่า และที่สำคัญการรักษาจะสามารถรักษาให้หายขาดได้หรือไม่ เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปพูดคุยและหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ สวัสดีครับอาจารย์ วันนี้อาจารย์อยู่กับเรา เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะได้รับความรู้อย่างเต็มเปี่ยมอย่างแน่นอน ซึ่งเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ อาจารย์วันนี้อยากจะสอบถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของโรคเริมบริเวณอวัยวะเพศครับ ว่ามันคือโรคอะไรแล้วก็มันมีสาเหตุมาจากอะไรครับ
โรคเริมเนี่ยก็เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อย่างหนึ่งเหมือนกันที่พบบ่อยนะครับ เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัส เอ่อชื่อฝรั่งหน่อย ชื่อ Herpes simplex virus นะครับ หรือในภาษาไทยของบ้านเราเรียกโรคเริมครับ
อือฮึแล้วจริงๆพอพูดว่าโรคเริมฟังดูแล้วเหมือนแบบมันมีเริมที่ปากก็มีเริมที่อวัยวะเพศก็มีนี้มันเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรครับอาจารย์
อืม โรคเริมมีสองสายพันธุ์นะครับหลักๆมีสายพันธุ์ที่หนึ่งกับสายพันธุ์ที่สอง สายพันธุ์ที่หนึ่งเนี่ยมักจะมีอาการแสดงออกหรือมีแผลบริเวณ ช่องปาก กับเริมชนิดที่สองจะเป็นเอ่อเริมที่มีอาการแสดงบริเวณอวัยวะเพศครับที่บ่อยกว่า
อ๋อมันแตกต่างกันตรง
แต่ขึ้นได้ทั้งสองที่สลับกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เหมือนกับถ้าติดเชื้อเข้าไปมันจะแสดงออกตามที่ที่มันชอบของมัน
อ๋อมันเหมือนมีเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นถ้าเกิดสายพันธุ์หนึ่งจะเป็นเจ้าถิ่นอยู่บริเวณห้องบริเวณปากนะครับแต่ถ้าเกิดเจ้าถิ่นที่สองสายพันธุ์นี้จะอยู่บริเวณคอบริเวณของพวกโซนอวัยวะเพศใช่ไหมครับอาจารย์แล้วอาการล่ะครับอาการของเริมบริเวณอวัยวะเพศเนี่ยมันแตกต่างหรือมันเหมือนกับเริมที่ทุกคนรู้จักบริเวณปากยังไงบ้างครับ
อ่า อ่า ช่องปาก ทั้งหนึ่งและสองสมมติครับหลักการการเกิดแผลคล้ายๆกันนะครับเมื่อมีเพศสัมพันธ์และมีการถลอกของเนื้อเยื่อบุผิวอะไรตรงนั้นและไป มีเพศสัมพันธ์กับคนที่มีเชื้อมาเชื้อก็จะเข้าตรงบริเวณตรงนั้นแล้วก็แสดงออกบริเวณซึ่งกับช่องขึ้นกับช่องทางการมีเพศสัมพันธ์นะครับโดยลักษณะหลังจากเข้าไปในบริเวณเยื่อบุแล้วนะครับ ก็จะใช้เวลาฟักตัวประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับถึงสองอาทิตย์แล้วก็ทำให้คนคนนั้น เริ่มมีตุ่มคล้ายพองใสนะครับ ขึ้นมาบริเวณ ไม่ว่าอวัยวะเพศหรือช่องปาก ขึ้นมาสัก สองสาม วันบางทีคล้ายๆเหมือนตุ่มหนองแล้วก็แตกออกแต่ตุ่มเล็กๆนะครับแตกออกเป็นแผลแต่เป็นแผลตื้นๆครับ นะครับ อพอดีเริ่มเนี่ยแบ่งเป็นสองระยะหน่อย ที่พูดเมื่อกี้ก็คือถ้าติดเชื้อเริมครั้งแรกนะครับหรือเรียก ระยะครั้งแรกเนี่ย ก็จะมีการดำเนินโรคแบบนั้นนะครับ แผลส่วนใหญ่ที่ขึ้นเนี่ยก็จะขึ้นบริเวณจำนวนมากนะครับรอบๆบริเวณไม่ว่าช่องปากหรืออวัยวะเพศตรงนั้นนะครับ แผลถ้าไม่ได้รับการดูแลรักษาก็อาจจะคงอยู่ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์และอาจจะหายเองได้เพราะโรคนี้เนื่องจากมันเป็นเชื้อไวรัสที่ไม่ไม่ค่อยมีความรุนแรง มันขึ้นกับภูมิ ของร่างกายของคนคนนั้นนะครับที่รับเชื้อเข้าไปถ้าเป็นภูมิปกติแข็งแรงดีในคนทั่วๆไปประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์แผลอาจจะหายได้เองได้แต่ระหว่างที่เป็นแผลเนี่ยก็จะได้ความลุกทุกข์ทรมานของบริเวณที่เกิดแผลแล้วมันเกิดกับจุดที่อ่อนไหวของร่างกายเช่นสมมติในกรณีอวัยวะเพศเกิดมันไปขึ้นบริเวณตรงปลายองคชาตใกล้ท่อปัสสาวะหรือบริเวณคลิตอริสโอ้ก็ทำให้คนที่มีแผลเริมบริเวณตรงนั้นได้รับความเจ็บปวดสาหัสได้เหมือนกันครับ
เจ็บปวดแสบแล้วก็น่าจะทรมานเลยใช่ไหมครับอาจารย์อืม
ใช่ครับ รอให้แผลหายเองอาจจะมาไม่ไหวไม่ทันก็เลยต้องรีบมาหาหมอเพื่อจะได้ให้ยารักษาแผลจะได้หายเร็วขึ้นครับ
ครับโอเคนี่ก็คืออาการของตัวเรื่องของโรคเริมบริเวณอวัยวะเพศแล้วอยากจะรู้ว่าแล้ววิธีการติดต่อล่ะครับมันติดต่อได้อย่างไรบ้างครับ
โอเคครับติดต่ออย่างที่กล่าวไปแล้วครับก็คือว่าคนสมมติว่าคนที่มีมามีเพศสัมพันธ์ด้วยมีเชื้ออยู่และเวลามีเพศสัมพันธ์ก็อาจจะเกิดมีการถลอกของบริเวณเยื่อบุไม่ว่าของอวัยวะเพศชายหรือของเพศหญิงเกิดขึ้นเชื้อเริมที่มีอยู่ตัวเขาซึ่งพอดีอยู่ในช่วงระยะกำลังแบ่งตัวของเชื้อโรคเชื้อโรคก็จะวิ่งเข้าไปตรงแผลตรงนั้นแล้วก็ทำให้เกิดการติดเชื้อขึ้นครับ
อ๋อนี่ก็คือการที่เรามีเพศสัมพันธ์กับคนที่กำลังติดเชื้อ
กำลังมีการแพร่เชื้ออยู่
แล้วก็มีการแพร่เชื้ออยู่ก็ทำให้สามารถได้รับเชื้อมาอันนี้คือการมีเพศสัมพันธ์แล้วสามารถติดต่อผ่านช่องทางอื่นยังไงอีกได้บ้างไหมครับอาจารย์
ครับ ได้ครับคำถามนี้เป็นคำถามที่ยอดฮิตเลยนะครับในคนไข้ที่มาสอบถามบ่อยๆว่าเอ๊ะไปเข้าห้องน้ำสาธารณะไปปัสสาวะอะไรยังไงมาเชื้อเริมมันจะวิ่งหรือลอยมาแปะหรือว่าไปใช้ผ้าร่วมกันอยู่ที่บ้านซับอะไรอย่างนี้นะครับต้องตอบว่าในทางทฤษฎีอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าอ่ามันต้องมีการมีเชื้อเริมอยู่บริเวณตรงนั้น แล้วต้องมีเกิดรอยถลอกหรือแผลบริเวณจุดที่จะต้องรับนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าในทางปฏิบัติสมมติไปเข้าห้องน้ำถ้าคนที่จะไปเข้าห้องน้ำเขาก็ไม่ได้มีแผลไม่มีอะไรบริเวณสุขภัณฑ์ที่จะเข้าไป ขับถ่ายปัสสาวะหรืออุจจาระอะไรก็แล้วแต่ดูสะอาดเรียบร้อยดีในทางปฏิบัติแล้วติดได้ยากมากครับ
อ๋อก็คือติดได้ยากเพราะฉะนั้นก็คือจะได้ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการใช้ของร่วมกันอะไรมากมาย
มันจะไม่ติดกันยังไงก็ มาแต่ก็คงต้องมีสุขอนามัยที่ดีด้วยเหมือนกันอ่าใช่ใช่โอเค
แต่ก็ควรแยกอาจารย์สรุปอาจารย์ก็คือบอกยังไงเราควรแยกใช้ของใช้ส่วนตัวกันนะครับเนาะอันนี้รู้ไปแล้วเรื่องของการติดต่อนะเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์นะครับแล้วอยากรู้ล่ะว่าถ้าเกิดเราเป็นโรคเริมอยู่เนื่องกับบริเวณอวัยวะเพศเนี่ยมันมีความเสี่ยงอะไรเพิ่มเติมตามมาไหมครับ
โอเคครับขอบคุณครับมีสองเรื่องที่เราต้องให้ความสนใจนะครับเอาในส่วนตัวของคนที่เป็นแผลก่อน นะครับเอาส่วนตัวเลยถ้าขณะที่กำลังมีแผล จากโรคเริมนะครับมันก็จะทำให้เหมือนเราเปิดโอกาส รับเชื้อโรคอื่นเข้าบริเวณส่วนที่เป็นแผลเริมได้ง่ายขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีแผลอยู่ตอนนี้ไม่ยังรักษาไม่หายขาดไปมีเพศสัมพันธ์ที่มีความเสี่ยง คนคนนั้นเกิดที่เราจะไปมีเพศสัมพันธ์ด้วยเกิดมีเชื้อ เอช ไอ วี เชื้อซิฟิลิสเชื้อพวกนี้ก็จะเข้าสู่ร่างกายได้รวดเร็วขึ้นตรงแผลเริมครับ
อ๋อถือว่าเหมือนมีแผลเปิดทำให้เราได้รับเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ง่ายขึ้นและอีกกลุ่มหนึ่งล่ะครับอาจารย์
อืม อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มคนท้องนะครับ โรคเริมเนี่ย ส่วนหนึ่งมันเป็นเชื้อที่ไม่ค่อยอย่างที่ว่ามันไม่ค่อยรุนแรงแต่ว่ามันเป็นโรคที่เรื้อรังระดับหนึ่งนะครับเอาให้มันหายขาดจากตัวเนี่ยยากนิดหนึ่ง ร่วมกับพอมันเป็นเชื้อที่ไม่รุนแรงมันก็ขึ้นกับภูมิคุ้มกันของร่างกายของคนคนนั้นถ้าช่วงที่ภูมิตกเชื้อเริมมันก็จะออกมาเจริญเติบโต เอ่อแล้วก็แพร่เชื้อบริเวณอวัยวะเพศที่มันชอบอาศัยอยู่หรือช่องปากก็ตามนะครับบริเวณตรงนั้นได้ง่ายขึ้น คนท้องก็เป็นช่วงที่ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเชื้อเริมก็จะออกมามีการติดต่อได้ง่ายขึ้นด้วยถ้าคุณแม่คนนั้นเป็นเริมมามาก่อนหน้านั้น ความสำคัญคือตอนคลอดครับ ลูกที่ยังอ่ะไม่รู้อีโนยเน่ออกมาแล้วช่วงนั้นคุณแม่มีแผลเริมอยู่ ก็อาจจะทำให้ลูกติดเชื้อแล้วก็มีอันตรายถึงชีวิตได้สูงเลยครับ
อ๋อโอเคก็ถือว่าเป็นอันตรายของคนที่เป็นเริมขณะตั้งครรภ์เลยใช่ไหมครับเนี่ยอืมและอยากจะรู้ครับอาจารย์ว่าถ้าเกิดเขาไปหาคุณหมอคุณหมอจะมีวิธีการวินิจฉัยอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของโรคเริมนอกจากดูแผลเอ้าเป็นเห็นเป็นแผลเป็นเริมนี่เรามีวิธีอื่นอีกไหมครับ
อ่าส่วนใหญ่ถ้ามาตอนช่วงระยะที่มีแผลเนี่ยก็คงใช้การตรวจบริเวณตรงแผลเลยครับอาจจะไม่ว่าตรวจเจอเพื่อหาตัวเชื้อหรือว่าตรวจเพื่อ ย้อมเชื้อบริเวณตรงนั้นนะครับให้เจอว่าสงสัยว่าเป็นเริมกลับกันถ้ามาในช่วงที่ปกติแข็งแรงดีเนี่ยยากเล็กน้อยเหมือนกันนะครับอาจจะต้องใช้วิธีการตรวจอื่นเช่นการเจาะเลือดตรวจก็ได้ครับ
อ๋อโอเคก็คือมีตรวจแผลดูลักษณะรูปรูปลักษณ์ของแผลมีการตรวจไปขูดเชื้อแล้วก็เอ็นก็คือเป็นเรื่องของการเจาะเลือดนะครับและอย่างนี้วินิจฉัยแล้วว่าเป็นเรามีวิธีการดูแลรักษาอย่างไรบ้างครับ
ถ้าแบ่งคนไข้เป็นสองระยะนะครับในระยะที่ติดเชื้อครั้งแรกนะครับส่วนใหญ่อาการจะรุนแรงครับมี มีการลักษณะรอยโรคอย่างที่ว่านั้นก็คือจากตุ่มก่อนแล้วแตกออกเป็นแผลแล้วก็ทำให้เจ็บแสบบริเวณตรงอวัยวะเพศหรือในช่องปาก นะครับรวมถึงอาจจะมีต่อมน้ำเหลืองโตด้วยมีไข้ต่ำๆได้เพราะมีการติดเชื้อบริเวณนั้นรุนแรง ก็จะให้ยา ต้านไวรัสนะครับเพื่อกดเชื้อเริมแหมแต่เสียดายนิดนึงครับเนื่องจากยาต้านไวรัสเนี่ยไม่สามารถทานและกินให้เชื้อมันหมดสิ้นไปจากตัวได้เชื้อส่วนหนึ่งจำนวนเล็กน้อยมันอาจจะซ่อนตัวอยู่นะครับ แล้วก็รอเวลาเมื่อภูมิคุ้มกันตกมันก็จะกลับมา แพร่กระจายได้ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มแรกถ้ามีแผลเยอะๆแน่นอนเขาไม่อาการไม่สบายตัวเพราะฉะนั้นคงมารีบมาพบแพทย์นะครับและแบ่งการดูแลเป็นสองอย่างก็คือในแง่ส่วนการดูแลแผลเพราะบางคนเนี่ยพอแผลเกิดในจุดที่ อ่อนไหวเจ็บมากโอ้ไม่ไหวเลยไม่ยุ่งเลยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เป็นข้อเสียทำให้แผลพวกนั้นติดเชื้อ โรคอื่นซ้ำเติมนะครับไม่ว่าจากเชื้อจากแบคทีเรียจากปัสสาวะหรืออุจจาระ มันก็อาจจะทำให้มีแผลติดเชื้อเพิ่มเติมได้ดังนั้นต้องดูแลแผลทำความสะอาดแผลตามสุขอนามัยที่ดีร่วมด้วยนะครับรวมถึงกินยาเพื่อให้กดเชื้อเริมให้น้อยที่สุดจนแผลมันหายไป นะครับ กรณีกลุ่มคนไข้กลุ่มที่สองก็คือเป็นเริมระยะหลังอย่างที่กล่าวแล้วว่าเนื่องจากยังไม่มียาฆ่าเชื้อเริมให้หมดสิ้นไปจากร่างกายได้เพราะฉะนั้นจะมีเชื้อเริมส่วนหนึ่งที่มัน คอยแอบซ่อนเร้นหรือแฝงตัวอยู่ในร่างกายนะครับในระบบประสาทของร่างกายรอวันที่ภูมิคุ้มกันร่างกายตกนะครับจากสาเหตุอื่นๆยังไงก็ตามมันก็จะกลับมาแพร่กระจายสามารถติดต่อให้คน อื่นได้เป็นระยะระยะได้เหมือนกันครับแต่จำนวนน้อยนะครับ
อืมก็คือกลับเป็นซ้ำได้ครับเนาะแล้วมันมีโอกาสหรือมีปัจจัยเสี่ยงอะไรไหมครับที่ทำให้เขากลับมาเป็นโรคเริมซ้ำ
อ่าโรคนี้มันเลยเป็นโรคที่ขึ้นกับภูมิคุ้มกันของร่างกายครับ ถ้าภูมิคุ้มกันของร่างกายแข็งแรงเรารักษาสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรงดีนะครับ ก็จะทำให้อ่าเชื้อมันก็จะไม่มีโอกาสที่มาแพร่กระจายสู่คนอื่นได้ง่ายนะครับแต่ถ้าช่วงที่เราร่างกายไม่แข็งแรงก็รีบรักษาร่างกายให้แข็งแรงซะช่วงนี้ถ้าพูดแบบขำๆก็คือก็อย่าเพิ่งไปมีโอกาสไปแพร่เชื้อให้ใครได้นะครับ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงดีก่อนเพราะว่าเริ่มระยะหลังแหมขอเสริมอีกนิดหนึ่งเมื่อกี้เริ่มพูดไปว่าอาจจะเป็นแผลแต่เป็นแผลเล็กๆครับซึ่งบางที มันเลยไม่รู้สึกว่าเป็นขึ้นมาแต่ว่าจริงๆพร้อมแพร่กระจายให้คนอื่นได้เพราะฉะนั้นแปลว่าช่วงที่ภูมิตกก็อย่าเพิ่งไป พูดแบบขำๆก็คงอาจจะไปมีเพศสัมพันธ์หรืออะไรยังไงให้มีความเสี่ยงกับคนอื่นเพิ่มมากขึ้นนะครับรวมถึงตัวเองก็อาจจะไปรับเชื้อจากคนอื่นเพิ่มเติมได้ด้วยเพราะเวลาช่วงภูมิตกมีแผลขึ้น คนอื่นที่มีเชื้อโรคอื่นนอกจากรับเชื้อเริมของเราก็อาจจะรับเชื้อจากคนอื่นเข้ามาเช่นเชื้อ เอช ไอ วี หรือซิฟิลิสก็ได้
เพราะฉะนั้นฟังแล้วก็คือต้องพยายามดูแลตนเองให้แข็งแรงสม่ำเสมอนะครับอาจารย์มีอีกคำถามหนึ่งเพราะว่าเมื่อก่อน ผู้ใหญ่เขาก็จะบอกว่าอุ้ยเวลาเป็นเริมอวัยวะเพศมันเขินมันอายไม่ต้องไปหาหมอหรอกเดี๋ยวมันก็หายเองสรุปโรคนี้มันหายเองได้ด้วยไหมครับอาจารย์
เออเขาเรียกว่าตัวแผลหรืออาการที่เกิดจากโรคหายได้นะครับแต่ช้าแต่ว่าให้เชื้อเริมหมดไปจากร่างกายอืมไม่ได้นะครับมันก็เลยอาจจะต้อง
อืม อืม
เอาเป็นว่า เป็นแผลขึ้นมาเนี่ยรีบมาหาคุณหมอเขาดีกว่านะครับเพื่อประโยชน์อย่างน้อยหนึ่งเรื่องตัวเองจะได้ ไม่เจ็บแผลอยู่นานเกินไป
อ่า
และสอง จะได้ไม่มีโอกาสเกิดไปมีเพศสัมพันธ์สมมติอยากกลับมาแฟนเขาสะกิดแล้วนะจะได้มีเพศสัมพันธ์ได้เร็วขึ้นไม่ต้องรอจนกว่าแผลจะหาย
อ๋อจะได้ปลอดภัยด้วย
อ่าได้ครับ
แต่เชื่อได้ว่าคนปัจจุบันนี้ถ้าเกิดเริ่มมีความผิดปกติในร่างกายตัวเองนะแล้วมีแผลมีแสบมีร้อนรวมถึงมีปัสสาวะและแสบเชื่อได้ว่ารีบไปหาคุณหมออย่างแน่นอนนะครับ
ครับ
สุดท้ายอาจารย์อยากให้อาจารย์ฝากวิธีการป้องกันหน่อยว่าโรคนี้มันสามารถป้องกันได้ไหมแล้วเราจะห่างไกลจากโรคเริมบริเวณอวัยวะเพศได้อย่างไรบ้างครับ
ขอยึดถือคำแนะนำเดิมนะครับว่าการมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย นะครับก็จะช่วยป้องกันโรคนี้หรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นได้ดีเพิ่มมากขึ้นแน่นอนแต่ขอแหมขอเป็นข้อติไว้นิดหนึ่งว่าการใช้ถุงยางอนามัยป้องกันโรคนี้อาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะการติดเชื้อจากโรคนี้ต้นตอการติดเนี่ยมันเกิดจากการสัมผัสหรือโดนสารคัดหลั่งของตรงนั้นและเข้าบริเวณแผลที่บางทีถุงยางอนามัยอาจจะครอบคลุมไม่ถึงอันนี้อาจจะเป็นข้อติไว้นิดหนึ่งว่า เฝ้าระวังไว้นิดหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งมั่นใจว่าใช้ถุงยางอนามัยแล้วจะป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ทุกโรคเสมอไป
โอเคครับอาจารย์แล้วก็เชื่อว่าท่านผู้ชมที่ฟังตรงนี้ก็ทำให้รู้จักเกี่ยวกับเรื่องของโรคเริมบริเวณอวัยวะเพศมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับเนาะว่าสามารถเป็นกันได้นะครับเป็นโรคที่ดูฟังแล้วดูอาจจะไม่ได้อันตรายรุนแรงแต่ ข้อเสียของมันก็คือเป็นเมื่อมันหายแล้วมันไม่ได้หายขาดยังมีเชื้อแฝงอยู่ในร่างกาย วันใดที่ร่างกายไม่แข็งแรง มีโอกาสที่โรคนี้จะกลับมากำเริบแสดงอาการอีก ซึ่งก็ทำให้เราสามารถแพร่กระจายเชื้อไปยังผู้คนที่เรารัก ของเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งถ้าเกิดเป็นควรไปหาหมอ เพราะเดี๋ยวนี้มีวิธีการดูแลรักษาแผล มีเรื่องของยาต้านเชื้อไวรัส และอันที่สองก็คือการดูแลสุขภาพของร่างกายของเราให้แข็งแรงอยู่สม่ำเสมอ เพื่อป้องกันไม่ให้โรคนี้กลับมาเป็นซ้ำใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีอาการอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไป แล้วสงสัยว่าตัวเองจะเป็นหรือเปล่านะครับอย่านิ่งนอนใจไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยและทำการรักษาได้อย่างถูกวิธีนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ชานนท์เนื่องตัน อาจารย์จากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ที่วันนี้สละเวลามาพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้กับเราอย่างละเอียดเลยครับ ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยครับ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ
และเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกับช่วงนานาสาระน่ารู้รอท่านผู้ชมอยู่ครับ กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับ กับช่วงตอบคำถามจากทางบ้าน ที่ผมและทีมงานจะนำคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามาผ่านช่องทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
ตอนนี้ลูกสาว เจ็ด เดือนค่ะ ร่าเริงแจ่มใสดี แต่เวลาคุยด้วยลูกยิ้มหรือมองหน้าค่ะ แต่ไม่ตอบ ชอบบ่นคนเดียวค่ะ ปกติไหมคะ ยังไม่นั่ง ยังไม่คลานค่ะ กระดึบเริ่มชันแขน หน้าอกพ้นพื้น พัฒนาการช้าไหมคะ พอดีลูกของพี่อายุเท่าๆกัน แต่เกาะเดินแล้ว เด็ก เจ็ด เดือนหลายคนยังไม่เกาะยืน ไม่น่าผิดปกติ แต่น่าจะพาบุตรท่านมาตรวจร่างกาย เนื่องจาก เจ็ด เดือนควรจะเริ่มนั่งโดยไม่ต้องช่วยประคองหลังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ค่ะ อายุ สามสิบห้า ปี เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม มีอาการเจ็บเข่าขวาด้านใน ด้านเดียวกับนิ้วโป้งเท้า เอ็กซเรย์กระดูกไม่มีแตกหัก ตอนเกิดอุบัติเหตุได้ยืนขึ้น รู้สึกเจ็บ และขาทรุดลง เดินไม่ได้ ได้รักษาที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน แพทย์ให้ยาทานสองตัว เป็นยาคลายกล้ามเนื้อ กับยาแก้ปวด ทานมาจนรู้สึกดีขึ้น เดินได้ ทานยามาหนึ่งเดือน ตอนนี้ยังรู้สึกเจ็บเมื่อมีการบิด เกร็งกล้ามเนื้อเข่า เช่น เวลานั่งพับเพียบ การก้าวลงบันได และยังเดินลงน้ำหนักได้ไม่ปกติ จะรู้สึกตึงที่เอ็นเข่า อาการแบบนี้จะสามารถฟื้นฟูได้เองไหมคะ
จากประวัติที่เกิดอุบัติเหตุและมีอาการเจ็บข้อเข่า แต่ตรวจภาพเอ็กซเรย์ไม่พบรอยหัก มีความเป็นไปได้ว่าอาการที่เกิดขึ้นอาจมีสาเหตุมาจากการบาดเจ็บของเส้นเอ็นข้อเข่า หรือหมอนรองข้อเข่า อย่างไรก็ดีควรปรึกษาแพทย์เฉพาะทางเพื่อทำการประเมินด้วยการตรวจร่างกายร่วมด้วย เพื่อให้การวินิจฉัยที่ชัดเจน และประเมินความรุนแรงของการบาดเจ็บ และให้การรักษาตามสาเหตุที่เกิดขึ้นอย่างเหมาะสมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิก และกายภาพบำบัดค่ะ ผู้หญิงอายุ หกสิบหก ปี ตาสั้นมากทั้งสองข้าง และสั้นต่างกันมาก เป็นต้อกระจก ถ้าต้องผ่าต้อควรทำข้างสั้นน้อยหรือสั้นมากก่อนดีคะ เพราะเหตุใด ต้องมีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดต้อกระจก คือ ต้อกระจกนั้นเป็นสาเหตุทำให้ตามัว และจะได้ประโยชน์จากการผ่าตัดต้อกระจก พิจารณาดูว่าข้างไหนต้อกระจกมีมากกว่ากัน และภาวะที่พบบ่อยในคนที่มีค่าสายตาต่างกันมากคือ สายตาขี้เกียจ ซึ่งในข้างที่สั้นมากหากมีภาวะนี้ อาจไม่ได้มองเห็นดีขึ้นนักเมื่อผ่าตัดต้อกระจก ทั้งนี้แนะนำให้มาตรวจเพื่อพิจารณาปัจจัยต่างๆ อย่างครอบคลุมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจักษุวิทยาค่ะ เพศหญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เช้าตื่นมาแล้วมีอาการปวดจี๊ดๆที่ท้องด้านซ้าย ล่างใต้สะดือ พอทานข้าวเช้าและถ่ายท้อง ก็ยังคงมีอาการปวดแบบแสบๆ และจี๊ดๆเป็นบางครั้ง ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรได้บ้างคะ กินยาธาตุน้ำขาวได้ไหม เป็นได้หลายอย่างค่ะ ส่วนใหญ่วัยนี้เกิดจากกล้ามเนื้อค่ะ จากเอวร้าวลงมา กดที่เอวอาจพบจุดที่เมื่อยและปวด กรณีนี้ให้ใช้ยานวดที่เอว เหตุอื่นก็เกี่ยวกับรังไข่ หรือท่อรังไข่อักเสบ หรือถ้าขาดประจำเดือนก็อาจเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ อาจเกี่ยวกับลำไส้ท้องผูก คงต้องพบแพทย์ดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาศัลยศาสตร์ค่ะ มีอาการนอนไม่หลับจากการรับประทานยาอะริพริพราโซก่อนนอน ทำยังไงให้กลับมานอนหลับปกติคะ
อาการนอนไม่หลับหลังจากทานยาอะริพิโปรโซน ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการปรับเปลี่ยนยา ซึ่งยาตัวก่อนหน้านี้อาจมีฤทธิ์ง่วงนอนทำให้หลับได้ดีหรือหลับมาก พอมีการเปลี่ยนยามาเป็นอะริพิโปรโซน ซึ่งไม่มีฤทธิ์ง่วงนอนทำให้หลับได้ไม่ดี การแก้ไขอาจทำได้หลายวิธี เช่นทานยานอนหลับเพื่อช่วยให้หลับได้ดีขึ้น ปรับเปลี่ยนยาอีกครั้ง หรือกลับไปทานยาตัวเก่า แต่ทั้งนี้ขอแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ที่รักษาโดยตรงอีกทีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ค่ะ
ก็ครบไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามากันในวันนี้ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดมีคำถามที่อยากจะสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสุขภาพ ก็สามารถส่งมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท siriraj online ดอท เน็ต ผมและทีมงานจะนำคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามานั้น ไปหาคำตอบจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญแต่ละสาขาของโรงพยาบาลศิริราชมาให้คำตอบกัน และนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ ทั้งนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังของเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ